สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านมูเซอร์อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาอู้กันเรื่องของประเพณีกินวอของชนเผ่ามูเซอร์หรือว่าชนเผ่าลาหูนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่กับคนที่จะมาแบ่งปันความรู้ให้เราได้รับชมและก็ได้รับฟังกันนะครับเอ่ออู้ถึงประเพณีกินวอนะครับเนาะในในภาษาของเราเนี่ยมันมีความหมายว่าจะได้ครับ
ประเพณีกินวอของภาษาของหนูนะคะ จะเป็นการกินข้าวปู้หรือกินแบบกินปีใหม่ของบ้านมูเซอร์ของเรานะคะ ซึ่งจะมีอุปกรณ์ประกอบหลายอย่างเลยนะคะ ที่จะต้องเตรียมในงานปีใหม่มูเซอร์ค่ะ
ได้ยินข่าวมาว่าเพื่อจะจัดปีใหม่กินวอเร็วๆนี้เพื่อจะจัดวันที่อย่างครับพอจะฮู้ก่อนครับ
รู้ค่ะจากวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามที่จะถึงนี้ค่ะมกราค่ะ
อ๋อ ก็คือจะจัดในช่วงของวันที่หนึ่งที่สองที่สามมกรานะครับ โดยที่วันที่หนึ่งเนี่ยได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะจัดตังกลุ่มตังสามห้าเจ็ดนะครับเนาะ แล้วก็วันที่สองเนี่ยจะจัดที่อ่าฟังฟังเพลงเนาะเป็นหมู่บ้านมูเซอร์ปากตางนะครับ แล้วก็วันที่สามเนี่ยจะจัดที่มูเซอร์นายนะครับ นอกจากนี้นะครับเนาะเราจะได้หันการเต้นจะคือโดยแต่ละคนเนี่ยก็จะใส่เสื้อผ้าใหม่ๆงามๆมันก็ครับ อู้ถึงเสื้อผ้าใหม่ๆงามๆเนี่ยต้องใส่เสื้อผ้าผืนเดิมได้ป่ะครับ หรือว่าต้องเป็นเสื้อตัวใหม่ครับ
เสื้อตัวใหม่ค่ะ เราทำเสื้อตัวใหม่ปีต่อปีเลยค่ะ
ก็คืออู้ถึงถ้าปีต่อปีก็คือ ขอถามหน่อยว่าตอนนี้มีเสื้อของชนเผ่ากี่ผืนนะครับ
อ่าหลักๆก็สามสี่ค่ะ
สามสี่มาได้ครับ
สามสี่ตัว
อ๋อสามสิบตัวโอ้โทษอายุสามสิบบ่งบอกถึงอายุนะครับ <laughs> อ่าอันนี้เขาอู้ถึงเรื่องของการตำข้าวปูพ่อง เปิ้นตำแม่วันหรือว่าเปิ้นตำแม่คืนเพื่อว่ามีคนอยากเข้าเข้ามาแอวพอนะครับ
ตรงกลางคืนค่ะ
อ่าโอเคก็คือมีเป็นเป็นแม่คืนเนาะ <coughs> แม่คืนเนี่ยเปิ้นจะมาตำข้าวปูกัน โดยอุปกรณ์ที่เปิ้นตำก็คือเปิ้นฮ้องว่ามองตามเนาะแล้วก็ก็จะจะไม่สร้างตัวเนาะอ่าทีนี้ถ้าจะให้อู้เจิญจวนพี่น้องลาหูจากต่างจังหวัดเป็นภาษาของตัวเก่าเนี่ยพอจะอู้เจิญจวนได้ก่อนครับ
ได้ค่ะ
อ่าขอสักหน่อยนะครับ
ฮากุลาเมจะโคโคจาเวชอเมจะมีกีฬาด้วยนะคะฮากุลาเมจะปอโคจากาเลยอยู่แม่
อ่าก็คืออยากให้พี่น้องลาหูตังจังหวัดตากจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแล้วก็ทั่วประเทศนะครับต่างจังหวัดก็มาแอวได้นะครับต่างประเทศก็มาแอวได้นะครับเนาะเพื่อจะจัดวันที่หนึ่ง สอง สาม มกราคม สองห้าหกแปด มาแอวกันนักๆนะครับ